ฮึกตัวนั้น
เป็นกระไดระบาด
เออที่กระตื้น
ทีมงานเพิ่นก็มาหลายคนนะทุกคนนะ
มาแล้ว
นี่เนาะ
นายบ้านก็ เจ้าพ่อ
เราซอยนี่ฮอดมื้ออื่นบ่
โอ้ยมื้ออื่นไปแล้วอ่ะ
โอ้ ผู้นี้ดิ เออ
เนาะแล้วจะหน่อย
มื้ออื่นเนาะ
สิ้นเบิดสิได้เมื่อสิ้นเบิด
อันนี้ มือคั่วให้หน่อยเนาะ คั่วเลย ซอยจุเนาะผู้นั้นซอยจุเนาะ ซอยจุตับหวานเนาะ สามคูณสี่บ่ เออ
ไป
น้ำอยู่ใกล้
ฮะ
โอ้ใครต้นบัวขาตอนนั้นเนาะ
เอาเอาเอา
ไอ้เดี๋ยวตีแหละเขาจับมันตีแหละ
เออ เราผู้อยากจับก็อยากจับเนาะ
ผู้ก็อยากจับจับจับเลยบ่ให้เขาจับนั่นแน่ให้เขาจับนั่นแน่ให้ว่าจะเล็กจะหน่อย
จะจับจากบาย
จะหน่อยเขา เดี๋ยวบ่จับบ่บายบ่ ม่วนแล้วจับบ่ นี่คือข่อยนี่ ข่อยจับซื่อๆนี่
เอา
เอาบัด ตั้งบ่ขึ้นข่อยจับเข้ามัน
ฮึกตัวนั้น
เป็นกระไดระบาด
โอ้คนบักเวลาอยู่
มันหมื่น จอก่อนจอก่อน
มันบ่นั่นเลย กันจะทำมันไปจับทำก็มันเป็น ตัวจะแก่แหละ
เอา
ไม่ไม่
เอาเอา โอ้มันหมื่นเนาะ เขาพี่เขา
แค่แค่ห้าบ่ไว้ดอก
ลากไม้นี่เนาะ
ไว้กูที่ชื่อ
เขาเลยบ่
เอา
ยี่ย่อยเด้อ
เอา
เออ
เอา
เอาแต่ว่า คือเบิร์ดเบิร์ดมือสังหาร ให้มันกินค่ะ
ไปแน่ละมาบ้านเฮา บ้านเฮา
เอา เอาเลยเลย ตัดเองเนี่ยนะ ตัดหมดนะ
อันนี้อันนี้เข้าฮะ
โอ้บวงกินง้อเลยว่ะ
มันก็จะตกมือเฮาหลวงมันหอดจอบแล้ว
เอา ไปอยากขาวเฮ็ดคือแนวนี้เด้อ
เออเออ มาลองเจ้าของคลิปก่อนเป็นยัง ใช่เลยคลิปถ่ายอยู่บ่ล่ะ เอาละบ่ เร็วสู ว่ามือดังเขามาเอาแล้วเป็นยังอีก
หน่อย ลำหน้าบ่ไหลพอเฒ่ามาหายเนาะ
เอาหายเลย เป็นห้าง
ไปเฮ็ดดูเคยกูแล้วก็ว่าแล้วบัดนี้ เครื่องไปเผาเนาะ นะทุกคน เราจะเอาเครื่องไปเผาหนังกรอบๆนะทุกคน เครื่องหมอก็ไว้ได้หรือเครื่องหมอ เครื่องข่อยที่สิเบิดนะ โอ้เตสังกะสีได้ละ พอแล้วพอแล้วเฟือง
แม่แม่ลูกกุ้งแม่ แม่ แล้วผ่านเราไปเข้าผ่านแม่หาดิลูกคนเดียวเข้าผ่านไปไปยืนผ่านเถอะเฮ้ย ได้ได้สองร้อย คนแล้วแล้ว เป็นว่าคนผ่าอะไรกับเมื่อ
ไป
ลุงผ้า
คนอย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียว
เกือบปูนมือกัน เอาผิดบ่ พลิกเลย พลิกบ่ อ่าอ่า อ่าโอ้ถือขี้ดินคือเก่าเลย
ทำไปทำไปนี่ก็ได้เงิน
โอ้เรื่องคักดีเนาะ
มันใหม่เหลืองเนาะ มันบ่ใหม่บ่เหลือง มันบ่เข้ามันเนาะ
ถือกล้องบ่ติดลองๆได้บ่
โอ้น้ำได้ได้ของเขาน่ะ โอ้ ถ้าจะพื้นน้ำ
ก็บ่ได้ดอก
ได้ได้แต่ต่อไปมันจะไม่ได้ดอกนะ
เออตอนนี้ได้อยู่ดอกตอนนี้
มาบ่ดีนะเสียเงินหลายเตียได้สองสมัครเงินคือ สองแสน มามาออกมา ออกมา
คือหานี่
ไว้ฮะ
ใช้มีดลูกแง่นะ มีดลูกแง่นะ
คิดว่าเลขสี
บ่เข้า
อืม
บ่เข้าดอกเอาเบิ่งมีดจ้ะ
โอ้ของเราก็จะแปะใส่
นี่มันมีอยู่กูดง
แปะใส่ผมก็นั่นเลยนะครับออกแล้ว
มันบ่เข้า
ใช้ของแท้เบิ่งมีดของแท้ โอ้หัวหัวคือเสียวมาทางนี้
บาดกล้องเลย
ใส่ถุงสี ไปจังได๋อยู่ซีนได้ซีนเอิกบ่
คักอยู่ดอกได้สองคนนี่มาคั่วนี่
บ่เอาทางออกก่อนบ่อ๋อเขาจะเอาให้เขาเจ้าก่อนแล้วนั่น
ข้าวเดียวแล้วแป๊บเดียวนะเพิ่นเฮ็ด
ใช่กูก็จะว่าชีวิตเนี่ยแป้งเอา
เอาเด้อ
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุพี่น้องนี่
ใช้ใช้
เด้นี่ ตอนใหญ่
เอาตอนน้อยๆมาเบิ่งมาแต้มจักหน่อยหนึงนะ
จูสามสองนิ้วเนาะ
คำใหญ่ไร
ตัวน้อย
เฮ้ยเอาเอาอีกเอาอีก
จังเสียไหนเนาะ
บ่ได้เอาออกให้แน่นี่มันสามคูณสี่บ่ได้เลย
เฮ้ยท้องเคียงมาบ่บ่เสีย
เคียงหันหมดแล้วเฮ้ยหมดแล้วอยู่บ้านเด้อยู่บ้านบ้าน
ไอ้บี้มันออกมา
อ่ะซอยจุทุกคน
มาจุจุจุ
เด้อ สามคูณสี่
สามคูณสี่
สามคูณสี่ได้นี่กันเองเหรอ ว่ากลัวแล้วเอาไป
กลัวแม่พายนั่นนี่
ท่านผู้ชมเด้อหมอหันไป
เฮ็ดโอ้
เจ้าพุทธบ่
มึงทายท้องอยู่ว่าแต่ละเทื่อ
เว้าเรื่องยามนั่นนี่ไปถามเรื่องแน่น่ะ
โอ้กินแต่ของดิบได้บักอันนี้
ของแสบขึ้นกับผู้มากเด้ออย่าบ้ากันตัวนี้
ผู้ดีเนาะ
ผมครับ
ผู้ดีคม
ผมจะบ่นัวเลยของผมแบบ
เอาไปต้อง
ตัด
ย้อนนั่นนี่
มันโดนทำไม
ย้อนไอ้เว้ยมาอุด
สามคูณสี่
สามคูณ
โง่เน่ามันก็ซอยที่ตับ
สามคูณสี่ก่อนโคมมันยังบ่อยากอายหมู่ตอนไหนได้
ครับแม่คุ้มครับแม่คนน่ะเอาเขาด้วยใส่ละเขาบัดนี้
ต้อง
นะเขาบ่ยกเลยนะ
ต้องแซ่แซ่เราแซ่เราก่อนยังมาจุเนาะใช่เลยเอาเลยแม่บ่ตอม
เออ
เอาเครื่องให้แน่นี่มาแต้มนี่
เอาอีกแล้วมามาแม่
มันจะไปเฮ็ดตัดสูตรเขานะเว้ยสูตรสามคูณสี่ยังจะเอาเครื่องเข่ง
เอากินคำใหญ่บ่ได้
กระลำครับ
มัน
บ่แห้งยังกินคำใหญ่บ่ได้
นุ่มห้ากระปัดยังอมแหละ
เออนุ่มใหญ่บ่ใหญ่เอาเสนอเลยนี่เด้อ
โอ้ยมาหาแก้วดีๆนะมาเฮ็ดมัน
โอ้เขาบ่คักเอ้า
โอ้ยมันโมเมนต์
เอายังกันยากินนะเขาโซ่
เอาเบิ่งเจ้าภาพเฮ็ดเบิ่งเจ้าภาพ
เบิกเจ้าภาพนี่นี่
โอ้เจ้าภาพคำใหญ่เด้อ
ลองเบิ่ง
เอาไหมเอาก่อนเจ้าภาพ
เอาเจ้าภาพแจกข้าวกันจังหน่อยหนึงกินตับบาน
เฮ็ดได้กินได้เฮ็ดบ่ได้เอ้ยลูกหลานบ่มีหยังดอกเขาเบิ่งนี่เขาจุ่มอยู่อ่ะ
โอ้เขาเนาะ
ของแท้
กูสิกินกระแทมันบ่นี่
ครับครับครับ
ต้องจะกินกันได้
เออแบ่งให้เขานะ ว่าว่าว่าโชว์ว่าลูกลูก
สองโตแล้วเท่าตัวนึง
บอดมันเด็ดปาดออกเลย
เอาลูกยัง
เออ
มันจะเอาให้กระเจ้าซอยเลย
เดี๋ยวมาตัด
ดีแน่เรียกไป
ไว้ต้องนี่คันแท่หน้าบ่ตัวนี้
ต้อง
บ่บ่คันเทน่านี่บ้านบ่คันเทน่า
กินก่อนต้องกินก่อน
กินก่อนนี่คันคันคัน
เดี๋ยวจะพา
เราจะเห็นมัน
เสียแท้
ฮะ
คันเทน่ามาหรือบ่
เอา
หน้าเบ้ย
เฮีย
คันแท่หน้า
ไอ้ กูบ่ตัวกูบ่
ตัวยัง
เอาขั้นยาว
เอาอันนั้นนะ เอาปลาคุณหนูมาซอยใส่กันนี่ก็คือเดี๋ยวได้นี่
ยังไงมันมันไว้
ขนาดใหญ่แต่แม่เนี่ย
ขนาดใหญ่
คนนาจะได้ให้เจ้า ย่างตัวนี้
หยาบแล้วก็น่ากินตัวนี้ตัวมันบ่หยาบ
โอ้ปุดๆเลยเนาะ
ว่าเบิ่งก่อน
หน้ากี่ต้มได้นี่
บ่รู้บ่คัด
เบิดละมัวไปย่าง
ห้องระเบิดสามพันหลุดมัน
ยังยัง เว้ยคนเฮานี่เอาซอยนี่อยู่ได้หน่อย
บ่หนา ไว้อยากได้หน่อยซอยเอาเด้อได้
<laughs>